ต้องมาบวชไหม
ครับ
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลย ก็ศึกษาฝึกฝนอบรมปฏิบัติอยู่ที่บ้านนั่นแหละ เพราะว่าที่บ้านก็ดีที่ทำงานก็ดีผัสสะมันเยอะ ผัสสะที่จะทำให้เกิดนรกนี่มันมากมายก่ายกองใช่ไหมไปเดี๋ยวก็มีรูปผ่านตาไปเดี๋ยวก็มีเสียงผ่านหูไปเดี๋ยวก็กลิ่นผ่านจมูกรสผ่านลิ้นสัมผัสผ่านกายแล้วก็เกิดความรู้สึกความนึกคิดต่างๆผ่านใจสารพัดเลยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครสามารถใช้แบบฝึกหัดในชีวิตประจำวันที่บ้านและที่ทำงาน มาฝึกฝนอบรมธรรม คือธรรมะความรู้ในทางธรรมะให้เกิดขึ้นในใจของตน จะเป็นการปฏิบัติที่วิเศษมากและคนนั้นก็เป็นคนพิเศษด้วยนะ ถ้าใครอยากเป็นคนพิเศษก็น่าจะลองดูไม่ต้องมาวัด
ครับ
คนมาวัดนี่ถ้าจะว่าไปบางทีอาจจะเรียกว่าเป็นคนกล้าน้อยมีความกล้าหาญน้อยกว่าคนที่ปฏิบัติธรรมที่บ้านด้วยซ้ำไป
ครับ
คนที่สามารถปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านที่ทำงานนี่เป็นคนกล้าหาญมาก เพราะกล้าสู้กับผัสสะคือมาอยู่ที่วัดนี่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีผัสสะซะเลยผัสสะก็มีแต่ว่ามันก็ยังน้อยคือยังน้อยกว่าที่บ้านที่ทำงานเพราะคนมาที่นี่รู้ตัวว่าจะต้องมาฝึกฝนอบรมเพื่อขัดเกลาไม่ใช่มาเพิ่มพูนก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้น
ก็แสดงว่านอกจากปริยัติต้องมีปฏิบัติ
ต้องปริยัติอันแรกต้องเริ่มด้วยปริยัติ
คู่กัน ครับ
เพราะว่านี่เป็นสามส่วนของของของธรรมะหรือของในพระพุทธศาสนาท่านจะแบ่งออกเป็นสามส่วนขอได้จำว่าเราต้องเริ่มด้วยปริยัติที่ถูกต้อง ถ้าหากว่าเราเริ่มด้วยปริยัติที่ถูกต้องโดยการฟังก็ดีด้วยการอ่านก็ดีด้วยการลองทดลองฝึกฝนอบรมอย่างถูกต้องก็ดีมันจะเป็นต้นทุนที่ทำให้เราสามารถเดินทางตรงทางลัดแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลา แต่ถ้าเพียงแค่นั้นแล้วไม่นำมาปฏิบัติจะไม่เกิดผลอะไรเลย เพราะฉะนั้นปฏิบัติจึงสำคัญสำคัญเท่าๆกันพอๆกันกับปริยัติเรียกว่าปริยัติกับปฏิบัตินี่มันเป็นเหตุเป็นผลกันถ้าหากว่าเหตุปริยัติถูกการปฏิบัติก็เต็มที่มันก็จะเกิดผลแล้วก็จะถึงปฏิเวทคือมองเห็นผลของการปฏิบัติเพราะฉะนั้นในสามส่วนนี้นะคะถ้าเราจะใคร่ครวญก็จะมองเห็นว่ามันมีเรื่องของกฎธรรมชาติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อยู่ในส่วนนี้ ปริยัติเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดการปฏิบัติ ปฏิบัติก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดปฏิเวทคือผลของการปฏิบัติ ที่ผู้ปฏิบัติจะประจักษ์ด้วยใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นนี่คือกฎอิทัปปัจจยตาจำได้ไหมกฎแห่งเหตุและผลซึ่งเป็นกฎที่เป็นหลักใหญ่ในพระพุทธศาสนาเพราะพระพุทธศาสนาหรือธรรมะนั้นไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆจะต้องมีเหตุเสมอผลอย่างใดต้องมีเหตุมาจากนั้นมาจากเหตุนั้นประกอบเหตุอย่างใดผลจะต้องเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ควรจะต้องรู้จักแล้วก็จะทำให้มีชีวิตที่สมบูรณ์ถ้าหากว่าฝึกฝนอบรมปฏิบัติจนเต็มที่ อย่างต่อเนื่อง